คราวนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากราคาแพง โดยทางด้านของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีการประชุมหารือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พูดถึงเรื่องของการออกสลากแบบพิมพ์คละเลขค่ะ มองว่าน่าจะช่วยแก้ไขปัญหาการรวมสลากเลขสวยหรือว่าสลากแบบขายเป็นชุดได้นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะต้องมีการขึ้นทะเบียนบรรดาผู้ค้าสลากใหม่ ก็มั่นใจว่าวิธีการต่างๆเหล่านี้น่าจะช่วยทำให้สลากสามารถจำหน่ายได้ในราคาใบละ แปดสิบ ได้ โดยพันตำรวจเอกบุญส่งจันทรีศรีผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลระบุเลยนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการสลากเมื่อวานนี้ให้ความเห็นชอบแผนของการจัดพิมพ์สลากแบบคละเลขสูตร สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง คือการจองซื้อสลากจัดสรรให้คนละ ห้า เล่ม สลาก สอง เล่มแรกเนี่ยจัดพิมพ์เป็นเลขเรียงกันตั้งแต่ ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ห้า และ ศูนย์หก ถึง หนึ่งศูนย์ โดยเปิดทางให้รวมชุดได้ ยี่สิบ ชุดในส่วน สอง เล่มแรก ส่วนเล่มที่ สามถึงห้า จะเป็นการผลิตแบบคละหมายเลขอยู่ในเล่มเดียวกัน ทำให้สลากกระจายไปทั่วประเทศ นำมารวมชุดยากมากขึ้น เริ่มจัดพิมพ์จำหน่ายในงวด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากเห็นว่าปัญหาสลากเกินราคาจากการรวมชุดจำนวนมาก เป็นเรื่องที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขค่ะ นอกจากนี้บอร์ดสลากก็ยังเห็นชอบหลักการในการเปิดลงทะเบียนใหม่เพื่อจัดสรรสลากจองล่วงหน้าจำนวน หนึ่งแสน ราย รองรับผู้ค้าสลากหน้าใหม่ซึ่งเป็นผู้ค้าตัวจริง เดินค้าขายสลากจริง เนื่องจากที่ผ่านมามีปัญหาคนตกงานจำนวนมาก และเป็นอาชีพที่ไม่ต้องขึ้นทะเบียน เพียงแค่เดินไปตามตลาดค้าส่งก็สามารถซื้อสลากมาขายต่อได้ นี่ก็เลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สลากราคาแพง เนื่องจากว่าต้องไปซื้อมาขายต่อ บอร์ดสลากก็เลยสั่งการให้สำนักงานสลากไปปรับปรุงระเบียบ แนวทางในการบริหารจัดการ และกำหนดคุณสมบัติของผู้ขึ้นทะเบียนแบบซื้อจอง หนึ่งแสน รายใหม่ ให้มีความชัดเจนโปร่งใส ซึ่งรายละเอียดต่างๆยังคงอยู่ระหว่างการพิจารณาค่ะ อาจจะมีการกำหนดช่องทางการขึ้นทะเบียนผ่านออนไลน์ หรือขึ้นทะเบียนตามจุดที่กำหนดในต่างจังหวัดโดยขอความร่วมมือจากทางจังหวัดต่างๆ ให้มาช่วยคัดกรองผู้ที่มีคุณสมบัติผ่านรูปแบบของคณะกรรมการ ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน คลังจังหวัดเป็นเลขานุการ คณะกรรมการอาจจะเป็นผู้แทนของกระทรวงมหาดไทย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือทางหอการค้าจังหวัดเป็นต้น ถ้าหากว่าพื้นที่จังหวัดใดมีคนขึ้นทะเบียนจำนวนมากต้องมีการจัดสรรให้เหมาะสมกับความต้องการ ถ้าหากว่าสรุปได้เงื่อนไขทั้งหมดนำเสนอที่ประชุมบอร์ดเพื่อขึ้นทะเบียนใหม่ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ